เพิ่งไปเที่ยวที่ประเทศสวีเดนมานะครับ ไปเจอขนมตัวหนึ่งน่ารับประทานเชียวครับ ก็คิดถึงคุณผู้ชมนะครับ อยากนำมาฝากก็เลยพยายามไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไง ขนมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า มัมส์มัมส์ ครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนมัชเมลโล่นะครับหนึบๆ อยู่บนบิสกิต แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตครับ เดี๋ยวเรามาทำกันครับ ผมใช้เจลาตินแผ่นนะครับทั้งหมดสองแผ่นด้วยกัน เราจะต้องทำให้เขานุ่มแล้วก็พองตัว ด้วยการนำไปแช่ในน้ำเย็นจัดครับ อันนี้เราก็จะย้ำเสมอนะครับว่าอย่าแช่ในน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ถ้าเผื่อแช่ในน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยเจลาตินเนี่ยบางส่วนเขาก็จะละลายไปกับน้ำ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำน้ำเชื่อมร้อนๆนะครับ โดยการใช้น้ำนะครับ อันนี้ผมมีน้ำอยู่ในหม้อแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีกลูโคสครับผม กลูโคสก็ค่อนข้างจะเหนียวหนืดนิดหนึ่งนะครับ มีน้ำตาลทรายครับผม ใส่ลงไปเลยครับ นำทุกอย่างนี่แหละครับ ลงไปละลายครับ ในระหว่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมเตรียมไข่ขาวไว้ก่อนเลย โถตีของเราต้องสะอาดไม่มีคราบไขมันนะครับ ใส่ไข่ขาวลงไปครับ ใช้หัวติตะกร้อ ตีไข่ขาวนะครับ ให้ฟูแล้วก็เนื้อแน่นดีนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้น้ำเชื่อมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาแล้ว ผมยกออกจากความร้อนนะครับ ค่อยๆหยอดลงไปเป็นสายครับ แล้วก็เร่งความเร็วครับ ในตอนนี้นะครับเมอแรงของเรายังร้อนๆอยู่นะครับ ผมเอาเจลาตินขึ้นจากน้ำครับ ใส่ลงไปในเมอแรงครับ ความร้อนนะฮะก็จะทำให้เจลาตินละลายครับ เวลาที่เราจับข้างโถนะฮะ ถ้าเผื่อเขาอุ่นๆแบบมือสัมผัสได้นะครับ แล้วเมอแรงเนี่ยมีสีที่ขาวเงาแล้วนะฮะ ใช้ได้แล้วครับ นอกจากการใส่เจลาตินลงไปแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มกลิ่นหอมครับ จะใส่กลิ่นอัลมอนด์ลงไป สำหรับกลิ่นอัลมอนด์เนี่ยนะครับ เป็นกลิ่นพิเศษนิดหนึ่ง เวลาที่เราใส่เนี่ยเราใส่แค่นิดเดียวก็พอครับ ผมใช้กลิ่นอัลมอนด์นะครับ ครึ่งช้อนชาครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะฮะ คนให้เข้ากันดีครับ ว้าว หอมมากทีเดียวครับ เวลาที่เราใช้กลิ่นพวกนี้เสร็จเนี่ยนะครับ จะสังเกตนะฮะว่าขวดของเขาเนี่ยจะมีสีชา นั่นก็หมายความว่าเราไม่ควรจะทิ้งไว้ในที่ที่แสงแรงๆ หรือมีความร้อนนะครับ เราเก็บไว้ในตู้ที่ไม่โดนแสงนะครับ จะทำให้ กลิ่น extract ของเราเนี่ยนะครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวขึ้น เดี๋ยวผมจะเอามาบีบบนบิสกิตนะครับ ให้มีลักษณะเป็นโดมครับ ส่วนต่อไปที่ผมจะทำนะครับก็คือผมจะเคลือบช็อกโกแลตครับในการเคลือบช็อกโกแลตถ้าเผื่อเราอยากทำงานง่ายนะครับเราก็ใช้ dark chocolate compound ถ้าคุณผู้ชมใช้ช็อกโกแลตทั่วไปอาจจะต้องผสมน้ำมันนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะไม่สามารถเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ dark chocolate compound เลยถือว่าเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราประหยัดเวลาแล้วก็สะดวกนะครับผมจะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนครับละลายช็อกโกแลตนะครับเราสับแล้วเราตั้งน้ำร้อนนะฮะ เอาชามเนี่ยครับ มาวางบนน้ำร้อนครับ เดี๋ยวเราจะนำเจ้า บิสกิตที่มีเมอแรงเนี่ยนะครับมาชุบลงไปฮะ พอชุบเสร็จแล้วนะครับเราโรยด้วยมะพร้าวครับ รสชาติของมะพร้าวช็อกโกแลตมัชเมลโล่เข้ากันได้ดีทีเดียวครับและนี่ก็คือรสชาติที่ผมนำมาจากสวีเดนนะครับมาฝากคุณผู้ชมให้แบ่งปันกันครับมัมส์มัมครับ ติดใจเมนูของพลพรรคนักปรุงแล้วใช่ไหมครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการดีๆแบบนี้นะครับง่ายนิดเดียว Subscribe เลยครับตรงนี้ครับ